เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
โอ้ซักผ้ามั้งเห็นอยู่ก็ถามเนาะสู
เฮ้ยเว้าไปทั่วไปทีบ เจ้าคือก่อปูนเป็น
โอ้ตะกี้ข่อยเคยเฮ็ดงานอยู่ธนาคารตั่ว อยู่ที่ว่าการก็เคยเฮ็ดเดะอยู่โรงพยาบาลก็เคยเฮ็ด อยู่สถานีตำรวจก็เคยเฮ็ดเอ้า อย่าสว่าข่อยโม้เถาะ
ป๊าด เจ้าคือเก่งแท้ เฮ็ดงานหลายหม้องนี่ คือสิได้เงินดีเนาะ
แม่นได้หลายได้น้อยก็ได้ใช้มื้อละร้อยคือเก่าหั่นล่ะ
คือเว้าแนวนั้น เขามีแต่ว่าอั่นเฮ็ดหลายได้ใช้เงินหลายเดะ
โอ้แม่นข่อยหาได้น้อยได้หลายเมียข่อยก็ให้ใช้มื้อละร้อยคือเก่าหั่นล่ะ
เฮ็ดงานหลายหม้องจั่งซี้ดีบ่
โอ้ยอย่าให้เว้าเถาะเป็นลูกน้องคนเฮ็ดไวกะหาว่าเฮาล้ำหน้าเฮ็ดช้ากะว่าท่าหยังเฮ็ดก่อนก็บอกบ่ได้สั่งพอเฮ็ดทีหลังก็ว่าเฮาบ่มีความคิดพอเฮาเฮ็ดผิดก็มีแต่สิไล่ออกเว้าแล้วมันเศร้าเอาบักสองซาวมาเปกแหน่นะ